ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้พี่ก็จะมาแจกโค้ดแบบฟรีๆนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดแบบฟรีๆนะครับคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะมาทำการแจกโค้ดแบบฟรีและเป็นโค้ด 2024 เป็นโค้ดใหม่ล่าสุดนะครับที่แบบว่าแอดมินเพิ่งแจกมาเลยนะครับหรือว่าแอดมินเพิ่งแจ้งมาเลยนะครับทุกคนใครที่แบบว่าอยากได้โค้ดฟรีๆอยากได้โค้ดดีๆนะครับหรือว่าอยากได้โค้ดที่แบบว่าไม่ซ้ำกับใครใส่แล้วได้เลยนะครับเนาะก็คือโค้ดที่พี่มาแจกวันนี้นะครับเนาะก็คือสามารถใส่ได้ทุกคนสามารถใส่ได้แบบยกเซิร์ฟนะครับเนาะย้ำนะครับว่าสามารถใส่ได้แบบยกเซิร์ฟนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของโค้ดแบบฟรีนะครับถ้าอยากได้ในส่วนของโค้ดแบบฟรีนะครับก็คือเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับและโค้ดนะครับเนาะจะมีในคลิปนี้แน่นอนนะครับเนาะไม่ต้องไปหาในคลิปอื่นนะครับเรียกได้ว่าโค้ดนะครับเนาะพี่จะแจกในคลิปนี้แน่นอน 100% นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนรับประกันเลยนะครับเนาะว่าทุกคนจะได้ใช้แน่นอนนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนและโค้ดนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นโค้ดที่บางคนยังไม่ได้ใส่นะครับเนาะบางคนก็ใส่ไปแล้วนะครับและพี่จะไม่เอาโค้ดเก่ากลับมาแจกใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าพี่ทำหลายๆคลิปนะครับเนาะก็เรียกได้ว่านะครับพี่จะชอบเอาโค้ดเก่านะครับเนาะเรียกได้ว่าเอากลับมาแจกอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่ามันยังใส่ได้อยู่หรือว่าเป็นการอัปเดตโค้ดไปในตัวนะครับแต่ครั้งนี้นะครับเนาะอาจจะไม่มีโค้ดเก่าเลยนะครับอาจจะเป็นโค้ดใหม่ทั้งหมดเลยนะครับทุกคนก็คือโค้ดเก่าก็ไปหาใส่ได้นะครับแต่วันนี้มีแต่โค้ดใหม่และเป็นโค้ดที่บางคนยังไม่ได้ใส่ด้วยซ้ำนะครับทุกคนก็อย่าลืมแล้วกันนะครับเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์1แชร์แล้วกันนะครับทุกคน มาเราไปเริ่มใส่โค้ดกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเรื่องโค้ดนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสำหรับเรื่องโค้ดนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะพิมพ์ให้ตรงนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าโค้ดพี่ใส่ไปแล้วนะครับเนาะก็ให้พิมพ์ตามพี่ได้เลยนะครับทุกคนก็พิมพ์ตามนี้แล้วกันนะครับก็ NOOB นะครับเนาะแล้วก็2นะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ขอดูอีกหน้าจอนึงก่อนละกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ดู2หน้าจอนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นโค้ดใหม่สุดๆไปเลยนะครับทุกคนก็นี่เลยนะครับเนาะ AAD นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็นี่นะครับเนาะ ADM นะครับเนาะไม่ใช่ AAD นะครับทุกคนก็เป็น ADMIN นะครับทุกคนก็เป็นโค้ดใหม่ล่าสุดนะครับเนาะหรือว่าอันนี้นะครับก็คือเป็นโค้ดที่แบบว่าหลายๆคนยังไม่ใส่นะครับเนาะก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับบางคนก็ใส่ไปแล้วนะครับเพราะว่าบางคนติดตามโค้ดนะครับเนาะก็น่าจะรู้ดีนะครับเนาะเพราะว่าเวลาโค้ดใหม่นะครับ GM จะแจ้งทันทีเลยนะครับเรียกได้ว่าแจ้งทุกครั้งเลยนะครับเนาะที่มีโค้ดใหม่นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็โค้ดต่อไปนะครับเนาะก็พิมพ์ได้เลยนะครับ COD นะครับเนาะ CS นะครับแล้วก็ LINE นะครับทุกคนก็เป็นทางด้านของโค้ดไลน์นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนก็เอาไปใส่ได้เหมือนกันนะครับเนาะสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นโค้ดใหม่ล่าสุดเหมือนกันนะครับทุกคนแล้วก็โค้ดต่อไปนะครับเนาะสำหรับโค้ดต่อไปนะครับเนาะอาจจะเก่าขึ้นมานิดนึงนะครับเนาะแต่บางคนยังไม่รู้หรือว่ายังไม่ได้ไปใส่แน่นอนนะครับทุกคนก็คือ TRIP นะครับเนาะแล้วก็ LEAB นะครับเนาะแล้วก็ US นะครับเนาะ E นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของโค้ดตัวใหม่เหมือนกันนะครับเนาะแต่อาจจะไม่ใหม่ล่าสุดนะครับเนาะแต่ก็อยู่ในปี 2024 แน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าโค้ดนะครับเนาะยังใส่ได้อีกนะครับเพราะว่ายังมีอีกนะครับเนาะก็คือ SEATROLLING นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับโค้ดนะครับทุกคนก็ไปใส่ได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งโค้ดนะครับเรียกได้ว่าหลายๆโค้ดที่พี่นำเสนอไปนะครับบางคนอาจจะไม่รู้ก็ได้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นสำหรับเรื่องโค้ดนะครับทุกคนที่แบบว่ามีนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับเนาะอาจจะเป็นตัวสุดท้ายหรือเปล่านะครับหรือว่าอาจจะเป็นแบบว่าหลายๆโค้ดนะครับบางทีพี่แถมโค้ดเก่าให้แล้วกันนะครับทุกคนอันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งโค้ดนะครับเนาะก็อาจจะไม่ใหม่เท่าไหร่นะครับแต่ก็ 2024 นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนและยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่แถมโค้ดเก่าให้อีกนิดนึงแล้วกันนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของโค้ดเก่านะครับทุกคนที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็ยังไม่ได้ใส่เหมือนกันนะครับสำหรับโค้ดนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นโค้ดเก่าที่ยังใส่ได้อยู่ละกันนะครับทุกคนเรียกแบบนี้ละกันนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับทุกคนสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นโค้ดเก่านะครับเนาะหรือว่าโค้ดในปีนี้ละกันนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนรับประกันเลยนะครับเนาะว่าโค้ดยังใส่ได้แน่นอนเลยนะครับเนาะก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับสำหรับ map Blox Fruits นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับหรือว่าเกม Roblox ใน map Blox Fruits นี่นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นโค้ดเหมือนกันนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในปีนี้เหมือนกันนะครับเนาะก็เป็นโค้ดประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านโค้ดประมาณนี้นะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านโค้ดตัวใหม่เหมือนกันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะหนักจะเต็มเลยนะครับทุกคนก็เป็นโค้ดแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนสำหรับเรื่องโค้ดนะครับเนาะก็ยังมีอีกนะครับเนาะอันนี้เป็นโค้ดเก่าที่ยังใส่ได้อยู่นะครับแถมให้แล้วกันนะครับ1โค้ดนะครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเอาไปใส่กันได้เลยนะครับเนาะสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ายังใช้ได้อยู่ยังใส่ได้อยู่นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็ ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าหลายๆคนนะครับเนาะอยากได้ในส่วนผลปีศาจนะครับทุกคนผลปีศาจพี่ขอติดไว้ได้ไหมนะครับเนาะเรียกได้ว่าผลปีศาจนะครับพี่ขอติดไว้ EP หน้าได้ไหมนะครับเพราะว่า EP นี้แจกโค้ดไปแล้วนะครับเดี๋ยว EP หน้านะครับเดี๋ยวพี่จะมาแจกผลปีศาจให้ละกันนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากได้ผลปีศาจนะครับขอเป็น EP หน้าละกันนะครับเดี๋ยวพี่จะมาแบบว่าแจกให้ละกันนะครับเนาะอันนี้ขอโทษจริงๆนะครับที่แบบว่าไม่ได้เตรียมผลปีศาจมานะครับเนาะก็ต้องเสียใจด้วยละกันนะครับสำหรับคนไหนนะครับที่แบบว่ารอผลปีศาจนะครับเนาะต้องขอโทษจริงๆนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เสียใจด้วยจริงๆนะครับเนาะที่แบบว่าหาไม่ทันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่ EP หน้านะครับเนาะจะไม่พลาดแน่นอนนะครับจะไปหามาให้ละกันนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับหวังว่า EP หน้านะครับเนาะจะมาแจกให้ละกันนะครับถ้าอยากได้ก็คอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลยนะครับเนาะว่าอยากได้ผลอะไรประมาณไหนนะครับจะเอาไปทำอะไรนะครับถ้าอะไรโดนใจนะครับเนาะเอาเป็นว่าพี่จะไม่ทำคลิปแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่แจกให้ส่วนตัวแล้วกันนะครับเนาะอาจจะเป็นผลไม่ถาวรบ้างแล้วก็ผลถาวรบ้างนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดูเยอะนะครับอาจจะมีการแจกผลถาวรนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่งผลถาวรนะครับเนาะหรือว่าไม่อยากได้นะครับก็บอกมาได้เลยนะครับเนาะหรือว่าอยากได้ผลอะไรนะครับก็ขอมาได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะหนักจะเต็มให้นะครับเนาะทุกครั้งที่มาก็คือมีการแจกแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะช่วงนี้พี่ก็ลงน้อยๆหน่อยนะครับเนาะเพราะว่าช่วงนี้นะครับเนาะไปวุ่นกับ Free Fire เยอะเลยนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย